คือให้จะดูยวงนั่นแหละใช่ไหม อันไปให้คุณฉลองก็เลย พรรษายังก็ฉลอง ฉลอง โดยตามปกตินั้นก็ฉลองต่อเรื่องนะ แต่ให้กลอไทยให้ตอนแน่ ก็ที่เบียดเบียนดอก อันญาติโยมมันลงทุนมันแทนมันไทยอย่างนี้นะ รู้แล้วแค่คลอแค่นอน แค่คลอแค่นอนที่คุณบอกคุณสอนออก คุณบอกจะเกิดภาระผูกพันนอ เนาะ แค่นั้นเองเลย อีกอย่างหนึ่งก็ เป็นมองก็ดีให้ก็อายุการ 10 พรรษาก็รู้ อาตมาไปใช่ไหม อันฉลองเจ้าอาวาสก็ฉลองฮดสรงเดืออันเบื่อนั้น พรรษา 10 สักทีนะ กมอแน่ก็เบื่อเด้อ หลังหมด 10 พรรษาพอดีก็พอดีละพรรษาก็ให้ก็ฮดสรงเนา ก็ได้ก็เบื่อเด้อ เบื่อนั่น เบื่อซ้อน เบื่อไล่ ตายะ เบื่อมุก ฮดมีดองกับแปดตะโกนองค์เนี่ย คือให้ต้องฮด เพราะเป็นประเพณีโบราณ กาลทานตัวนี้ไม่เป็นไป การ 1 กมอนี่ก็คือมีดองนี่ คือ 7 กมอ ไปกฐินนี่ 1 กมอก็มีดองเลยนะ แต่ฮดสรงนี่ 7 กมอนี่ก็มีดอง แล้วนึงอันโยมก็เจ้าภาพ แล้วแต่ครอบครัวหรืออะไรก็คือเจ้าภาพผ้าไตร ถวายในสรงเดือพิมพ์จิ โยมก็ได้บุญอานิสงส์ของการถวายผ้าไตร เป็นกาลทาน 10 ปีมีครั้งเดียว กฐินนี่มีทุกปี แต่สรงฮดเดือถึงมอมนี้ 10 พรรษานี่คือ 10 ปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียว บางวัดก็ 20 ปีก็ 30 ปีก็เราก็ว่าอันนี้ ก็นำพระฮดพระสรงเดืออันนั้น ที่มันมาลอยก็นี่ เจ้าอาวาสเปิดเปิด เจ้าอาวาสเปิดเปิดก็ตั้งต้นที่นี่ เดี๋ยว 30 40 ปีก็พอจะเท่าเรา ก็ถือโอกาสสรงเดือเจ้าอาวาสนั้น ไงฉลองนะ ไงฉลองสรงเดือ สรงเดือแล้วก็พิมพ์จิ ก็พิมพ์จิ หมู่กระเบือเราหนึ่ง สรงเดือสัตเตเราหนึ่ง ไงดี ตั้งสัตเตสัตนะ อันงานเป็นงานที่เป็นงานโบราณโบราณเรา อันโยมก็ศรัทธาในการจะบอกคุณเรานั่น โดยที่บังคับได้ ในอุดมคติของอาตมาแล้ว ก็เกิด พระนี่เกิดในกรณีที่ไป หลังคากีมากี หลังคาแน่มาแน่ หลังคากีมาแน่ พระนี่เกิดกี ก็ได้เกิดพ่อ ก็ได้เกิดพ่อ ก็ไปที่โครงการนอก จีวรก็ดี คณะสงฆ์นอกก็ไปโยม อันนี้เบียดเบียนญาติโยม บังคับให้เรารับตังค์กินมา อาตมาแพ้ ต่อไปเราก็ไปสองโยมลุ สองโยมเริ่ม โยมแตะ ทำบุญกันเดือน ทำนอ กิจกรรมบุญก็ตลอด โยมเดือดร้อน ผู้ประกอบก็คือประกอบเลยนะ ให้เกิดเห็นใจ กวยที่เราก็เกิด เมื่อให้เกิด บางกวย เราก็บุญเราเมื่อกี้ เราก็ตุ้มเมื่อกี้ เข้าไปเราเกิด โอเค พุทธเจ้าไป แล้วแต่กำลังศรัทธาของญาติโยม โยมพอใจก็เป็นบุญ อันโยมบ่พอใจก็เกิดบุญ บ่บุญโดยที่ความที่ให้พอใจ บ่มานาก็เกิดบุญ แต่ให้เกิดความพอใจฉันทะ ให้มันเกิดบุญต่อตัวเอง ว่าบิงก็เป็นบุญเลย ว่าไม่ตัวก็เป็นบุญเลย ก็ไปอันโดยจิตใจที่บริสุทธิ์ อันจิตใจโดยศรัทธา คนเราให้ทุกข์ให้เกิดไม่ แต่ให้ว่าเต็มที่ของหัวใจให้แล้ว ทรัพย์สมบัติ หอยเกิดมานี่เกิดไม่ตัวเกิดทุกคน พุทธเจ้ามาไปดูถูกบุญเราบ่อื่น